Excuse me, hi. Sorry for bothering you, but I want to ask for some directions, please. Could you help me? I want to go to Khaosan Road, the street market, you know? And from here, how can I get there? Should I take a tuk-tuk? And how much is it cost? Do you have any other recommendation of places I can go after here also? Yeah, if you can help me, it would be great.
โอ้โห ไปถามคนอื่นเถอะ
อยากชิงทุนเรียนต่อ แต่พูดได้แค่ Good morning teacher sit down thank you
อยากเปลี่ยนงานแต่ไม่ได้ภาษา
อยากเป็นแอร์
อยากไปท่องโลกโว้ย
พอกันทีอยากเก่งภาษาอังกฤษแล้ว อยากเก่งภาษาอังกฤษไวๆ นี่คือโอกาสของคุณ ในทุกๆวันคุณเจอภาษาอังกฤษในแบบไหน
To have coffee? The regular one, please.
สั่งกาแฟเป็นภาษาอังกฤษ ดูหนังซาวแท็ก แชทหาเพื่อนต่างชาติ เปลี่ยนเรื่องธรรมดาให้เป็นเรื่องไม่ธรรมดา เล่าเรื่องเหล่านี้ในมุมมองของคุณ ใครมีไอเดียสร้างสรรค์ คลิปปัง โอกาสนี้เป็นของคุณ สร้างคลิปในหัวข้อ หนึ่ง วันพัน Situation เจอภาษาอังกฤษทุกที่เลย ง่ายๆ แค่ถ่าย เล่า ตัดต่อ แล้วส่งคลิปของคุณมา ฟรีทุกตรง ฟรีค่าเรียน ค่าที่พัก ค่าอาหาร ฟรีค่าตั๋วเครื่องบิน เรียนฟรี สองถึงสี่ สัปดาห์ ติวตัวต่อตัว และคลาสกลุ่มเข้มข้น แปดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวัน มูลค่าทุนกว่า หนึ่งแสน บาท ทั้งหมด แปด ทุน กับ ห้า โรงเรียนที่ดีที่สุดที่เมืองเซบู ประเทศฟิลิปปินส์ ไม่เก่งให้มันรู้ไป อย่ารอช้าสมัครวันนี้ลงทะเบียนเลยที่ Speedy English in Philippines by EduYoung คลิกลงทะเบียน